ลงซุปเสิร์ฟมา ราชทัณฑ์เปิดได้ยกให้ลูกนี้ สันแบ็กมาโฮ ซุปจะได้เสิร์ฟลูกนี้ ราชทัณฑ์เปิดหัวขึ้นมาได้ยกให้มา แต่ว่าติดบล็อกโอเสิร์ฟมาของราชทัณฑ์ ยกมาของหัวลุงซุปติดบล็อก ลูกนี้
ถูกครับถูกหัวครับหัวแม่อาจารย์เบิ่งกล้องได้เลยครับเบิ่งกล้องได้เลยครับ อันนี้อีหลี
เดินออกมาเลยเดินออกมาเลยเดินออกมาเลย เดินออกมาเลยเดินออกมาเลยเดินออกมาเลย
เปิดกล้องกันได้ครับ
เดินออกมาเลย
หัวลงซุปเสิร์ฟมา ยกหัวขึ้นลูกนี้ให้มาซันแบ็กมายังเกี่ยวได้ของหัวลงซุปหัวลงซุปยกให้มาฟาดลงไปลูกนี้ แหม ราชทัณฑ์นี่บล็อกดีครับ ราชทัณฑ์เสิร์ฟมา หัวลุงซุปยกให้มาติดบล็อกโอ้โหแต่ว่าลงไปนะ หัวลุงซุปเสิร์ฟมาราชทัณฑ์เปิดโอ้ แม่จะลักไก่ลูกนี้ครับแม่ของทางราชทัณฑ์ เสิร์ฟมาราชทัณฑ์เสิร์ฟดี หัวลุงซุปเองยกให้มาติดบล็อก หัวลงซุปเสิร์ฟมา ราชทัณฑ์เปิดหัวลูกนี้ยกมาล้นหรือเปล่าครับ โอ้เป็นแต้มของทางราชทัณฑ์ครับ
12-11
เสิร์ฟมาของราชทัณฑ์ ยกให้ลูกนี้โอ้ แม่
2 เท่า
เสิร์ฟของทางหัวลุงซุปลูกนี้ราชทัณฑ์เปิดดียกให้มาซันแบ็กแม่ โอ้ยังทำได้ดีครับ ราชทัณฑ์เสิร์ฟมาลูกนี้หัวลงซุปยกมาโอ้ติดบล็อกแต่ว่ามัน
13 เท่า
ราชทัณฑ์ยกมาไม่ดีเท่าไหร่โอ้โห แม่ลูกแก้ไขครับ
13
ราชทัณฑ์เสิร์ฟปั่นๆมาลูกนี้หัวลงซุปยกให้ ปัดมาติดบล็อกของทางราชทัณฑ์ครับโอ้โห
5
เสิร์ฟมาของหัวลงซุปราชทัณฑ์เปิดหัวมาลูกนี้ยกให้สันแบ็กมาเป็นแต้มของทางราชทัณฑ์อีกแล้วครับ
6 13
หัวลุงซุปจะได้เสิร์ฟลูกนี้ครับราชทันเปิดหัวขึ้นมายกให้มาสันแบ็กลูกนี้โอ้เป็นแต้มของทาง เสิร์ฟมาของราชทันครับ หัวลุงซุปเองเปิดได้ดีอยู่ยกมาลูกนี้แม่บอกไม่ติดครับ เป็นประธานในพิธีเปิด วังโจรเซปักตะกร้อครับครั้งที่ 4 ครั้งนี้ครับ เป็นเกมเสิร์ฟของทางราชทันลูกนี้เสิร์ฟมาแต่ว่าหัวลุงซุปเองก็ยังเปิดมาได้อยู่บล็อกโอ้โหติดเกี่ยวลูกนี้ เสิร์ฟมาดังโอ้ เปิดหัวไม่ดีเท่าไหร่ครับของ โอ้ราชทันเองก็เสิร์ฟไม่ดีลูกนี้ หัวลุงซุปจะได้เสิร์ฟลูกนี้เปิดขึ้นมาของทางราชทัน โอ้โห แหมมันชิดเนียนไปนิดนึงครับโอ้ทำไม เสิร์ฟมาลูกนี้หัวลุงซุปเองยกให้มาแม่ เป็นแต้มของทาง เสิร์ฟปั่นหยอดมาลูกนี้ราชทันจะทำได้ไหมโอ้โห เกี่ยวไม่ติดครับ